ไหมคะ นี่ มันหอมอ่ะ อืม อืมชอบเนื้อเล็ก รสชาติก็จะหวานหวานมันมันๆทุกคน อร่อย ไม่ได้กรอบแบบไม่ใช่แบบเนื้อหนังกะเนื้อไก่ฉีกหรือกรอบนุ่มนอกข้างในชอบกินอย่างเงี้ยอร่อยกินแล้วมันได้กลิ่นทุเรียนเออมันสุกแล้วหอมไม่แปลกใจที่คนจีนชอบกินทุเรียนสุกไม่ชอบกินทุเรียนกรอบๆนะเพราะว่าเวลาเคี้ยวมันจะได้กลิ่นทุเรียนไปด้วย อ้าวโอ้ยฉันพลาดโอ้ยฉันพลาดโอ้ยฉันพลาด ฉันแบบไปไปโดนครึ่ง หอมละ หาเลยครึ่ง ทำไรดูเอง คือลูกนี้คนเดียวจุกๆในตู้ให้แม่ พี่สาวใจดีมากค่ะพี่สาวตั้งใจอยากให้น้องเพราะพี่สาวอยู่ใต้อะกินของถูกอร่อยสดจากสวนจากต้นเลยเราอะอืมไม่ใช่หวาน อืม สุดๆจ้า เนี่ย ได้ประมาณเท่านี้ ยวงก็จะไม่ได้ใหญ่เวอร์วัง ประมาณ